โหสามสิบคน เจอใครไหมเนี่ย สี่สาม อ้าวเกาะล่วงอีก ไปไหนหมดวะ ตอนนี้มีคนอยู่ยี่สิบแปดคนครับ ฟาร์มอย่างเงี้ยแล้วกัน เนี่ยกล้องเทพ ไว้ดรอปตกขึ้นไว ทันปะวะ เดี๋ยวไปเก็บยานะครับข้างหน้า ได้ airdrop ถ้าจะได้ยา airdrop ปลอมแม่งเยอะมากเลย สไนไป แจ๋ว หมอกกินโคตรไว ผมหมอกไปไกลมากเลย หมอกบีบไวมากเลยอ่ะ ต้องไปวงในเลยอ่ะ อีสามไม่เล่นแล้วเนี่ย อือหือมีสไนด้วย ผมไม่ฟาร์มหมดละ ปล่อยมันยิงไป ข้ามไปฝั่งนู้นเนี่ย อ้อมอ้อม อื้อหือแล้วกูดีด โหไม่ได้วะ